ครับสวัสดีครับแอดยิมนะครับมาวัดป่าบันเมิดนะครับ มาเบิ่งทีมงานลูกหลานปู่ตาผู้ชีพขาว ลูกศิษย์ลูกหาแม่ครูหอมหวนนะครับ โอ้ หลวงพี่มงคลชัยเฮ็ดหยังบาทเนี่ย โอ้คุณ เฮ็ดหยังครับหลวงพี่
ขัดพื้นแล้วเนี่ย
โอ้ครับพร้อมกับหมอลำจอยร้อยเอ็ด ก่อนที่ได้ขึ้นเวทีต้องออกกำลังกายทำความสะอาดให้ปู่ก่อน อืม โอ้ย กวดไปกวดมาเห็น อิหยังว่าเนี่ยตัวแดงกิ้งครึ่งอยู่ไข่เนาะ <laughs>
โอ้ยแล้วหัน บางหันอยู่กับหลวงพี่ทองมันขึ้น เห็นคักเห็นแน่
ขึ้นอยู่ไสหลวงพี่
ได้เรื่อยแล้วปู่เพิ่นเดี๋ยวก็เอานั่นอันนี้มาบอกเอานั่นนี่มาบอกว่าผ่าน้เลยล่ะ
โอ เดี๋ยวก็ปรากฏให้เห็นเรื่อยติ อืม
ว่านนึงมือก้อนถึงยังมือ
มัน
มื้อก้อนนี่บ่ได้ยังเมื่อ
ก้อนได้ยังมือถ้าตื่นขึ้นจนว่าค่ำเนาะ
อ่าเมื่อนี่ ให้ว่านั่น
ผู้ใดมาเฮ็ดอยู่ในวัดเนี่ยมีแต่โชคแต่ลาภเลย
ขึ้น มีแต่โศกแต่หมานแต่โศกแต่ลาภแม่นบ่
ผู้มันให้รางวัลเบิดผู้ใดเฮ็ด
ครับให้ว่าสีสร้างเสือจางบ่เดี๋ยวหลวงพี่มากวดมาล้างดูหลาย <laughs>
หลายลูกนี่อย่าง
เออ หมอลำจอยกับหมอลำจอยกับลาดน้ำหาตัวหาหาโศกนี่เดี๋ยวนี้ ได้ยินข่าวได้ว่าตัวแดงจึ้งกึ้งปรากฏขึ้นมาซั่นว่า เออ
ธรรมดาเลย
แตงโมก็กวดหาเพราะแตงโม
ปูมันให้โชคครับเด้
เออ ปูให้โชคงวดสิมา
ว่าถ้าผู้ใดมาเฮ็ดในวัดตัวละโอ้ยแก่นี่แหละ
งวดสิมาปูแห่งแสคักว่าซั่นว่าปูว่า
บ่เอาก็ต้องเอาปูอ่ะ
ครับ
แต่ปูให้บ่เอาก็ต้องเอา
แม่น เดี๋ยวมาเบิ่งฟังนี่มาเบิ่งฟังนี่ โอ้โหนะครับพระมหาเจดีย์นะครับปูดีครับเฉลิมฉลอง นะครับวันที่สิบสี่นะครับ อ่ายกยอดฉัตรนะครับคุณคุณคุณครับ โอ้ระวังมืนเด้อ
ปื้อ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 
ระวังกระเบื้องกระเบื้องมืน ครับ หลวงพี่ก็มากวาดจังซี่ละ
ปวดเจ้าจะสอบแล้วล่ะ
ครับอ่า ไอ้ที่จอยก็ลดน้ำยาบานเนี่ยแตงโมก็กวาด
มามันแข็งแรงก็จะ
อืมครับ โอ้สะอาดเป็นแต่นอนเกียกนอนกิ่งงาม
การเต้นน้ำที่ละมือนั่น
มืองานไอ้ไอ้หมอลำจอยว่าจะมานอนพี่ ครับมามาไอ้ฟังคนสวดนั่นบ่อนพี่จอย เอ้ย ครับมาบ้านตั้งมือใดมาจากไอ้ร้อยเอ็ดตั้งมือใดครับ
ก้อนมันก้อน
มาเมื่อก่อนครับไปใส่ซิดเนาะ ครับ โอ้ฟังคุณแมงนาคน้อยบ้านนี่ ฟอดตัวแดงจึ้งครึ่งไปเนาะกวดไปกวดมาทั้งนั้นเนาะ <laughs> พ่อแล้วก็บอกคำเลยเด้อ เพิ่งหลวงพี่กวดแต่ฐานนี่จนนั้นสีสร้างเสยหลอกหมดแล้วเนี่ย
ว่าออก
เออ
เอาเรียกสิเปิดแล้วถูดูหลาย
เออ
เรื่องที่เกิดขึ้น
เออ
ดูหลาย ให้กูให้ได้ว่าซั่นว่า
เออแห่งกูแห่งใด ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะครับ เอฟ ซี นะครับบ้านไกลเรือนเที่ยงนะครับเด้อวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับเป็นบุญใหญ่ บุญฉลองพระมหาเจดีย์ปูรีนะครับพร้อมกับบุญบ้าน บ้านแมดบ้านมืดนะครับเพิ่นจัดใส่กันบุญบ้านวันที่สิบห้านะครับแต่ว่าบุญเฉลิมฉลองของปู่ตาปู่ชีพขาวของแม่ครูหอมหวนคือสิบสี่ สิบห้า สิบหก ครับเฉลิมพระมหาเจดีย์นะครับมีบวชชีพราหมณ์นะครับวันที่สิบสี่วันที่บวชชีพราหมณ์แล้วก็มีรำกรประยุกต์ช่วงกลางเว้นนะครับหลังจาก สวดพุทธาภิเษกเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ยกไก่ยอดฉัตรเสร็จแล้วนะครับก็จะมีฟังลำก่อนประยุกต์นะครับอยู่ด้านพูนมัน อ่าหมอลำเต้นะครับหมอลำเต้เอกชัยพร้อมกับสังเสยนะครับกำลัง แต่งสีนะครับท้าวกุเวนนะครับทางด้านนี้นะครับก็แม่นหลวงพี่พงเดชนะครับเตรียมอาหารไว้ให้สร้างว่าซั่นว่าให้คนงานมื้อนี้พี่น้องหลายเด้มันมา วัดปูมื้อนี้นะครับมา เตรียมงานซอยกันทำความสะอาดวัดนะครับผม โอ้ยอย่างสวยงาม เอฟ ซี นะครับท่านที่ได้มากกับสาธุสาธุไว้น้ำกัน ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวปู่ตานะครับถึงได้สำเร็จนะครับได้เฉลิมฉลอง ครับกับว่านาเชื่อนะครับเพราะว่าประมาณปีหนึ่งนะครับสร้างพระมหาเจดีย์แล้ว นะครับปีหนึ่งครับตามที่จริงนี่สร้างพระมหาเจดีย์บ่แม่นหน่อยๆปีนะครับเป็นสิบปีเก้าปีก็บ่แล้วนะครับอันนี้ก็คือเงินเทวดานะครับเงินเทวดาก็คือปู่ประทานโชคให้มานะครับแม่ครู่ก็นำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับได้เฮ็ดได้สร้างนะครับหลายสิ่งหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นแดนนรก ปูเวสสุวรรณปูท้าวกุเวนประตูโค้งหอระฆัง ศาลานะครับศาลาครับศาลาการประเรียนนะครับหลังใหญ่ๆแล้วก็กุฏิอ่ากุฏิพระนะครับแต่ที่แรกมันมีสามหลังช่วงนี้เหลืออยู่สองนะครับเพราะว่าช่วงยกพระมหาเจดีย์นะครับมันติดครับปูก็เลยให้ม้างออกให้รื้อออกครับแล้วก็เป็นโบสถ์นะครับโอ้อะไรห้องน้ำ นะครับห้องน้ำแล้วก็กำแพงรั้ววัดนะครับหลายสิ่งหลายอย่างครับคันมีโชคมีหมานนะครับอ่าปูก็บอกว่าสิพาสร้างพระใหญ่นะครับพระใหญ่ครับแต่ว่าสิอยู่จุดใดนะครับก็แล้วแต่ปูเพิ่นนะครับก็รอติดตามไปนำกันเฮาก็ ตั้งจิตภาวนานะครับให้ ได้เฮ็ดได้สร้างนะครับรวมกับแม่ครูไปเรื่อยๆนะครับ
แม่นบ่แม่นปวดปวดเอว
อ่า โอ้
ไปอันนี้มันยาว
อืมครับหลวงพี่เพิ่นเฮ็ดด้วยพุ่นครับ ได้พรรษาหนึ่งแล้วหลวงพี่เนาะ
ไม่ทันตาแล้ว
เออพรรษาหนึ่งแล้วครับสิเอาได้จนเป็นเจ้าอาวาสอยู่นี่ละ <laughs> ไปเรื่อยๆท่านหลวงพี่ว่าอ่าบุญบวชมีซ้ำใดก็ไปซ้ำนั้นเนาะครับอ่าดีบ่ดีนะครับอาจสิอ่ามองสุดท้ายคือผาเลี้ยงนะครับแล้วแล้วก็แต่บุญบวชไผบุญบวชมัน นะครับเพิ่นนาคหน่อยเพิ่นเมื่อยเพิ่นดื่มเครื่องดื่มแล้วเพิ่น เออครับน้ำเขียว นะครับ ครับ ครับเป็นบรรยากาศนะครับ คุณหมอลำตีเอกชัย ครับเห็นมุยผีหลายมาผีแล้วเด้ ครับ อย่างสวยงามครับแดนนรก
โอ้ยเป็นเหลี่ยมหมด
ตากแดดเนาะ นี่แหละของแท้ อืม บอกว่าลำต่อยนะจะถามหาแต่ของแท้อะไรพระ นี่แหละของแท้เบิ่งเอาวังนี่ <laughs> เว้าก็ได้
เรียกคุณมาละ
เว้าก็ได้
เยี่ยมแล้ววัน หลายเลยเลย ที่ห้องยี่สี่
ยี่หันนะยิ้มกันยี่ของแล้วแล้วนะ ยี่หันนะไม่พระแล้วนะ
บรรยากาศนะครับ โอ้สวยงามครับอันนี้ก็โดยบุญบารมีนะครับกับลูกหลาน หรือว่าแม่ครูนะครับเป็นผู้นำนะครับนำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับถวายนะครับนี่ครับ พระนะครับพุทธรูปอย่างสวยงามเมื่อคืนก็มาประดับ เม็ดเพชรนะครับ พี่มงคลชัยนะครับพี่พงเดชนะครับมาแม่ครูนะครับ ประดับประดา สวยงามครับผมสาธุสาธุทั้งวันเมื่อวันที่เก่าที่ผ่านมานะครับก็แห่นะครับแห่พระพุทธรูปครับ อ้อมบ้านสำเภานะครับก็ใช่ พี่น้องบ้านสำเภานะครับก็ต้อนรับเป็นการย่านดีนะครับทำการรวมทำบุญครับเพราะว่าเพิ่นก กระตือรืออะไรนั่นเนาะครับเพราะว่าเพิ่นกะเอ้าเพิ่นแห่หยังเพราะว่าบ่ได้ประสานงานไปนะครับว่าสิแห่พระพุทธรูปนะครับบางเทื่อบางคนเพิ่นก็บ่ได้เบิ่ง ครับบ่ได้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังนะครับเพิ่นก็บ่รู้จักนะครับเนาะเห็นแต่แห่ไปครับผมสวยงามบรรยากาศช่วงเทิงลงไปหาช่วงข้างล่างนะครับเนาะ สวยงามครับผม สาธุสาธุไปน้ำกัน ครับงวดนี้นะครับค่ากับเขาวกับน้ำนะครับวันที่ อ่าหรือว่าค่ากับเขาวกับน้ำมื้อนี้ก็สี่หนึ่งศูนย์หกนะครับมาวัดแล้วก็อ่าเจ็ดศูนย์สี่สามนะครับที่มาวัดนะครับเนาะอ่ะครับมาหอปูรีเก้าเจ็ดศูนย์หอปูรีมายกเต้นอ่ะออกจากหน้าองค์ปูนะครับอ่าอนันตะนะครับอ่ามายกเต้นออกจากหน้าองค์ปูอนันตะเพราะว่าไปบังหน้าเพิ่นเพิ่นบ่เหลียวบ่เห็นอีหยังนะครับบรรยากาศสวยๆงามๆพุ่นครับเดี๋ยวเห็นเบิดครับขึ้นมาทางพระมหาเจดีย์แล้วนะครับอย่างสวยงาม สาธุสาธุไปน้ำกัน ครับด้วยบรรยากาศนะครับอ่ะหนึ่ง หนึ่งนะครับหนึ่ง วันที่สิบหกนะครับวันที่สิบหก กุมภาพันธ์ครับก็อย่าลืมนะครับเด้อสิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับอ่าก็รอติดตามครับว่าปูตานะครับจะให้โค้งสุดท้ายตัวไหนนะครับครับก็สาธุสาธุไปน้ำกัน สวยงาม ครับ ครับพญานาคสององค์เนาะครับ เฝ้านาพระมหาเจดีย์ ครับอย่างสวยงาม ระวังมือเด้อ ตื่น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 ล้นหน่อยดิ ครับ เก๋ก๋วยเตี๋ยวคนอย่างลื่น อย่างเมิน อย่างจริงลง อย่างไม่ได้ย่างลงนะ ครับสวยงามอ่ะครับคุณ เสร็จในการนี้แล้วนะครับเนาะครับอย่างสวยงาม ครับล้างพื้นศาลาเสร็จแล้วครับอ่ะสำหรับคลิปนี้แอดยิมขอจบคลิปลงซึ่งทำนี้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคโชคมันๆนะครับอ่า อย่าลืมเก้าเจ็ดศูนย์นะครับแม่ครู่เพิ่นยกป้ายโชว์มือแห่พระพุทธรูปนะครับอ่าขึ้นพระมหาเจดีย์ครับวันที่สิบสี่ก็อย่าลืมมาทำบุญนำกันนะครับเด้อรวมบุญครับยกยอดฉัตรอ่าครับฉลอง พระมหาเจดีย์ปูรีนะครับสามมือสามคืนนะครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับแอดยิมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อทางช่อง YouTube ยิ้มแล้วรวยนะครับผู้ใดที่กด โทรหาสิครับโทรในคลิปสั้นนี่แหละครับคลิปในช่อง YouTube จะมีเบอร์โทรอยู่หรือว่า add ไลน์ก็ได้นะครับ add ไลน์ก็ได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์ครับสำหรับคลิปนี้แอด ยิ้มแล้วรวยครับขอสวัสดีครับ